เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงที่ผ่านมากรุงเทพอากาศหนาวเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศหนาวๆช่วงกลางคืนก็คงต้องหาอะไรร้อนๆทานกัน แต่โจทย์มันมีอยู่ว่าร้อนๆอย่างเดียวก็คงไม่สะใจ มันต้องมีเผ็ดแซ่บกันด้วยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คงหนีไม่พ้นปลาหมึกย่างน้ำจิ้มเด็ดๆแค่พูดถึงชื่อก็น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมฮะ ไม่รอช้าเลยครับเพราะปลาหมึกย่างที่เรากำลังจะพาไปชิมกันวันนี้อยู่แถวๆนนทบุรีกันนี่เองจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับอย่างที่บอกเลยนะครับเรามากันที่จังหวัดนนทบุรีแล้วเดี๋ยวจะบอกพิกัดให้ที่ท้ายคลิปนะครับว่าร้านนี้อยู่แถวไหนพอมาถึงสิ่งแรกที่เราเจอนั่นก็คือ โอ้โห คนต่อคิวยาวขนาดนี้กันเลยนะครับเนี่ยนี่คือปลาหมึกย่างคนรุมชัดๆไม่รอช้าครับทุกคนเดินเข้าไปต่อคิวแล้วก็เลือกกันเลยนะฮะที่เด็ดของที่นี่ก็น่าจะเป็นปลาหมึกตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยฮะรวมถึงไข่หมึกคางหมึกแมงกะพรุนหัวกุ้งหรือแม้แต่กุ้งย่างทุกอย่างเสียบไม้ครับย่างน่ากินมากจะว่าไปแล้วก็น่าจะเด็ดทุกอย่างเลยนะครับแต่เป็นว่าหลังจากลองชิมแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเด็ดแค่ไหนและที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นน้ำจิ้มนี่แหละครับเยิ้มๆหอมๆขนาดยืนรอยังได้กลิ่นความหอมของน้ำจิ้มกันเลยเห็นแล้วน้ำลายไหลต้องบอกว่ามันยั่วมากครับหลังจากที่เลือกแล้วก็นำไปย่างครับแต่ดูพี่คนนี้น่าจะเป็นสายหมึกย่างของแท้แน่ๆเพราะพี่แกจัดเต็มมากครับที่นี่เขามีบริการย่างให้นะครับที่เห็นยืนล้อมวงกันนี้ไม่ใช่พนักงานย่างปลาหมึกนะครับทั้งหมดที่เห็นคือลูกค้าที่นำปลาหมึกมาย่างเองครับที่นี่ถ้าใครอยากลองย่างเองก็แล้วแต่สะดวกเลยครับหรือใครไม่เคยย่างก็ลองมาฝึกย่างที่นี่ไม่ว่ากันครับเพราะคุณป้าเจ้าของร้านแกใจดีมาก
ป้าชื่อส้มเกี้ยงปลาหมึกย่างเรวดี57ค่ะน้ำจิ้มเนี่ยหมดทุกวันทำทุกวันไม่ค่อยพอส่วนมากจะบอกน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อยส่วนมากเขาจะพูดอย่างเงี้ยใครมาก็น้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อย
สำหรับใครที่มีโอกาสผ่านมาแถวนี้นะครับมาอุดหนุนป้าแกได้นะฮะเพราะป้าแกเปิดทุกวันคราวนี้เรามาชิมปลาหมึกของป้าแกกันนะครับหลังจากที่ได้ชิมคำแรก น้ำจิ้มปลาหมึกของป้าแกต้องบอกว่าแซ่บมากครบรสจริงๆเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานออกมาครบรสจริงๆและที่สำคัญมันหอมมากครับเข้ากับปลาหมึกย่างตัวโตๆร้อนๆไม่ผิดหวังเลยครับใครที่ชอบทานรสจัดต้องห้ามพลาดและใครที่เป็นสายปลาหมึกย่างเนี่ยจะมีโอกาสต้องมาลองเลยครับร้านของป้าแกตั้งอยู่ที่ปากซอยเรวดี57เริ่มขายกันตั้งแต่ 2-3 ทุ่มไปจนถึงตี 2กันเลยทีเดียวหรือใครที่เคยมาลองแล้วลองมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังดูบ้างนะครับ